สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับดรอิศราคงมี อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับกับรายการที่เราได้ฟังกันทุกเช้า วันจันทร์ นะครับ Worldwide with English โลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงว่าผมได้ไปที่ออสเตรเลียใช่ไหมนะครับแล้วมันยังไม่จบนะเนื่องจากว่า ย้อนย้อนความกันนิดนึงนะก็ ผมประสบ เกี่ยวกับมี ปัญหากับเรื่องของไส้ติ่งเนาะอักเสบนะครับแล้ว ก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็หมอก็วินิจฉัยออกมานะครับ ว่าจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดนะครับสับเสิร์ฟอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับอาการต่างๆนะครับที่ ผมต้องเผชิญผมก็พูดไปแล้วนะครับมาวันนี้เนี่ยเป็นตอนต่อเนื่องนิดหนึ่งนะครับแต่แอบมี ความหลอนปนมานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องเกิดขึ้นณขณะที่ผมพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ชื่อตอนของเราก็คืออะไรครับ เรื่องหลอน ในห้องผู้ป่วยรวมนะหลังจากออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะครับห้องผ่าตัดเราเรียกภาษาอังกฤษว่า operating room นะครับก็ ผมก็มาพักฟื้นนะครับมา recovery นะครับ ในห้องผู้ป่วยรวมนะครับ ห้อง ห้องพักฟื้นเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็ใช้อาจจะยาวนิดนึงนะครับว่า patients recovery room นะครับส่วน จากนั้นก็มาอยู่ที่ห้อง common room หรือ common patients room นะครับก็คือห้องผู้ป่วยรวม นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยช่วงที่ถูกเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับก็ไม่ได้สตินะครับก็ ยัง unconscious อยู่นะครับ unconscious แปลว่ายังไม่ได้สติกลับคืนมานะครับก็เป็น ผลจากการที่จะต้อง โดนยาสลบนะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับก็นอนหลับไปแล้วเราก็ แวบตื่นขึ้นมานะครับพร้อมกับความอะไรเจ็บปวดนะครับเพราะว่ามีแผลผ่าตัดอยู่ใช่ไหมเออ ก็ ลืมตาขึ้นมาเนี่ย มันในต่างแดนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างทุกข์ระทมนิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาเรา ถ้าเราป่วยใครถ้าผู้ฟังเคยมีประสบการณ์การป่วยที่ในเมืองไทยนะครับนอน ลงหมอนนอนเสื่อตื่นมามีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องญาติอะไรพวกนี้เราเรียกว่า relatives นะครับ มายืนอยู่มาอยู่ใกล้ๆก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยได้ดีนะครับหรือมีเพื่อนฝูงนะผู้มาเยี่ยมนะใช้คำว่า visitors นะครับ เราก็มีมากมายเนี่ยยิ่งมาก็มีกำลังใจนะครับสำหรับคนป่วย แต่ถ้าเราไปเจ็บป่วยที่ ต่างประเทศ เพื่อนฝูงก็ไม่ได้มีเยอะญาติอะไรก็ไม่มีนะครับมัน เหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวมากนะครับซึ่งผมก็มีเพื่อนแวะเวียนมานะครับ สองสาม คนนะก็มาเฝ้า เล็กน้อยนะครับมาอำนวยความสะดวกบ้างนำข้าวของเครื่องใช้ ดอกไม้อาหารมาเป็นกำลังใจนะก็ นอกจากเห็น เพื่อน มาเนี่ยก็สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือสายอะไรไม่รู้ระโยงระยางไปหมดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียง สองสายสองชนิดที่จะได้เห็นก็คือสายอะไรครับ สายน้ำเกลือนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกง่ายๆว่าสาย ไอ วี ตัว I กับตัว V นะครับเออ มาจากภาษาอังกฤษก็คือ เอ่ออะไรนะตัวเต็มเนี่ย intravenous นะครับ เอ่อแล้วก็อีกสายนึงก็จะเป็นสายระโยงระยางที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟนะครับก็เราเรียกว่าเคเบิลเนี่ยแหละธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงสายไฟอะไรต่างๆนะครับก็ใช้คำว่าเคเบิลได้เลยนะครับสายเชื่อมต่อไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนาะ อ่า สิ่งหนึ่งที่ เราก็จะต้องเห็นอีกอย่างซึ่งเป็นจุดที่เด่นมากนะครับก็คือบาดแผลใช่ไหมเออที่ถูกผ่าตัดออกมาเนี่ยนะครับมันก็มันก็ต้องปิดด้วยอะไรครับเอ่อ ผ้ากอชหรือภาษาอังกฤษเขาก็ทับศัพท์มาเลยนะครับว่ากอชนะครับเอ่อ G A U Z E นะสะกดกอชนะมีเสียงซนิดหนึ่งนะครับในท้าย มันก็ นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับแต่สิ่งที่เรารู้สึกคือความเจ็บปวด ซึ่งมีมากเพราะว่ามันเป็นแผลที่ผ่าตัดนะครับผมก็ไม่เคยโดนผ่าตัดมาก่อนในชีวิตแต่ขยับอะไรทีเจ็บปวดมันก็เจ็บปวดนะครับ ตื่นขึ้นมาก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเจ็บแล้วนะครับเสียงที่ ได้ยินจากพยาบาลเขาก็หยิบจับมือเราขึ้นมากำไว้กำไว้แล้วก็มีมีแท่งอะไรสักอันหนึ่งแล้วก็มีปุ่ม สีเขียวๆนะแล้วก็บอกว่าเขาก็บอกว่าถ้าคุณรู้สึกเจ็บเมื่อไหร่ ให้คุณกดปุ่มสีเขียวนี้ press the green button button แปลว่าปุ่มนะครับ press แปลว่ากดใช่ไหมอ่าก็ให้กดปุ่มสีเขียวนี้นะครับกดไปนั่นก็คือยาแก้ปวดชนิดพิเศษละกันนะครับซึ่งมันก็มีผลทำให้รู้สึก คลายความเจ็บปวดได้นะครับ ยาแก้ปวดเนี่ยเราเรียกโดยภาพรวมนะเรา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 ไม่รู้ว่าแต่ละสูตรของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับ มันใช้เหมือนกันหรือเปล่านะอย่างประเทศไทยคุณจะเอายาแก้ปวดผมก็หมอพาราเม็ดสองเม็ดไปซื้อที่ร้านขายยาอะไรเงี้ยเราก็ใช้พาราแต่มันไม่ใช่ชื่อ ที่มันเป็นชื่อมันเป็นชื่อของตัวยานะครับแต่ว่าถ้าเราเรียกจริง เราไปขอพาราในบางในบางประเทศก็อาจจะไม่อนุมัติก็ได้นะครับเราก็ใช้ว่าอะไรใช้ว่า pain killer นะครับ pain ที่แปลว่าเจ็บปวด killer เป็นนักฆ่านักฆ่าความเจ็บปวดก็คือ ยาแก้ปวดนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมก็กดนะเราก็รู้สึกคลายความเจ็บปวดได้นะ เราสติสตังแล้วก็เริ่มมาแล้วก็เริ่มมองซ้ายมองขวานะครับอ๋อ เราหนึ่งก็คือเรายังมีชีวิตอยู่ สองก็คือ เอ่อเราอยู่ในห้องผู้ป่วยรวมนะครับซึ่งก็มี ประมาณหกเตียงนะไม่เป็นห้องที่ จำได้เนี่ยเท่าที่จำได้ก็หกเตียงด้วยกันนะครับ ก็ เต็มไปด้วยผมก็จะอยู่เตียงแรกที่ติดประตู ประตูใหญ่เลยนะ ประตูที่หมอและพยาบาลจะเข้ามานะครับ แล้วก็มีห้องน้ำรวมห้องหนึ่งนะครับเตียงเตียงผมแล้วก็จะปลายเท้าก็จะไปจะไปชนกับปลายเท้าของอีกเตียงหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามข้างๆก็จะมี นะครับ คนป่วยอยู่แต่ว่าเท่าที่สังเกตได้ก็คือว่าคนป่วยที่อยู่รอบเนี่ยเป็นอะไรครับ elderly หมดเลยก็คือเป็นสวนะครับสูงวัยนะเป็นผู้ป่วยสูงวัย นอนหลับบ้างนอนโอดครวญบ้าง เยอะแยะไปหมดใน เอ่อเท่าที่เห็นในตอนที่ตื่นมาก็เป็นตอนช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรนะก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมห้องนะครับ เออแต่ผมก็ยังจะไปห้องน้ำอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังเจ็บเจ็บแผลที่เพิ่งผ่ามาเนาะ เอ่อ สิ่งที่ จะเล่าต่อไปนี้ก็เป็น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในห้องผู้ป่วยรวมเนี่ยแหละนะครับในเวลากลางคืน เรื่องของเรื่องก็คือว่า เนื่องจากเราอยู่ห้องที่อยู่กับสวสูงวัยเนี่ยหรือ elderly เนี่ยนะครับเยอะแยะนะประมาณอีก สี่ท่านโดยประมาณนะครับก็ผมอยู่วันแรกก็ไม่มีอะไรก็คุ้นชินกันมองหน้ากัน นะครับไม่ได้คุยอะไรเพราะว่า มันไม่มีแรงจะพูดนะครับมันไม่สมองมันทำงานอะไร ไปมากกว่ารับรู้ความเจ็บปวดไม่ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเริ่ม รู้สึกได้ก็คือความหลอน ในคืนที่สองและคืนถัดๆมานะครับ สิ่งที่จะบอกก็คือว่า มีอยู่คืนหนึ่งผมนอนอยู่นะครับในช่วงเวลาที่ มืดแล้วนะครับพยาบาลเดินเวรก็จะพยาบาลที่ ต่างประเทศที่ประเทศออสเตรเลียในช่วงนั้นเนี่ยขาดแคลนนะครับก็ไม่ไม่ ไม่มีมากเท่าไหร่นะครับผมก็จะได้ยิน เอ่อเสียงเข้ามานานๆทีนะครับก็หรือว่าถ้าเกิดเราจะเรียกกรณีฉุกเฉินแล้วก็มีปุ่มแค่ปุ่มกดเรียกพยาบาลนะครับเหมือนบ้านเราเนี่ยนะครับ เขาก็จะมานะถามว่าเราเป็นอะไรแต่เขาจะไม่มาเดินวนแบบบ้านเราที่จะมาดูแลทุกๆชั่วโมงอะไรขนาดนั้นนะครับก็อาจจะมีแต่ว่าผมอาจจะสังเกตไม่ทั่วถึงก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผม เห็น และได้ยินก่อนก็คือเสียงครวญครางนะครับก็คือเอ่อเสียงครวญครางใช้คำว่าโมนนะครับ ก็ได้ยินเสียง อืออ้าอืออ้าอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ คนคุณยายที่อยู่เตียงตรงข้ามนะครับก็เดินลุกขึ้นมาจากเตียงนะครับ แล้วก็เดิน นะครับ ถืออ่าด้วยแล้วก็อีกมือข้างหนึ่งก็จะถืออ่าจับจับอ่า ไอ วี stand นะครับก็คือเสาที่เป็นฐานน้ำเกลือนะครับ แล้วก็เดินลากไปนะครับแล้วก็บอกว่า I want to go home อยากกลับบ้าน I want to go home พูดเรื่อยๆแล้วก็เดินไปนะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าอาจจะเป็น ผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะมีอาการเพ้อนะครับ แต่เรื่องก็หักมุมตรงที่ว่า เอ่อ ผู้ผู้ป่วยที่อยู่ตรงข้ามผมเนี่ย เอ่อ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในช่วงกลางวัน นะเพราะฉะนั้น กลางคืน เป็นใครที่มาเดิน ก็ไม่ไม่น่าจะใช่เตียงอื่นเพราะว่าเตียงที่อยู่ข้างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยสูงวัยที่เป็นชายนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเลยดีกว่าไม่ได้เรียกว่าส่วนใหญ่นะครับ ก็เดิน I want to go home ผมนี่นอนแบบ นอกจากจะ เจ็บแผลแล้วเสียวแผลแปลบๆแล้วยังต้องมาเสียวสันหลังนะครับขนลุกซู่นะครับ เมื่อได้ยินเสียงไม่อยากจะลืมตาเลยได้ยินเสียงลากได้ยินเสียงเห็นเป็นตัวด้วย นะก็ก็ก็เหมือนดูปกติแต่ก็จะสีซีดๆหน่อยนะครับ ก็เออ มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะผมหนีไปไหนไม่ได้ผมเจ็บแผลเออแค่ลุกผมยังแย่เลยนะครับ จะบอกใครก็ ไม่ มันมันก็ไม่ใช่เรื่องควรจะบอกแต่โชคดีที่ผมไม่ไม่ต้องพักนานนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นทุกๆคืนนะก็ เอ่อจำไม่ได้ว่ากี่วันแต่ก็คือไม่นานมากนะครับก็ discharge นะครับ discharge ก็คืออะไรก็คืออ่าให้กลับบ้านได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ตัดแต่งเอาเอาอะไรนะเอา ที่เขาเย็บออกอะไรประมาณนี้นะครับก็จัดว่าเป็นเรื่องสยองที่ไม่อ้อมค้อมอะไรเลยนะครับมาซื่อตรงมากนะครับก็ เรื่องราว ของโรงพยาบาล ความเจ็บปวดความหลอน ก็คงจะมีอยู่เท่านี้นะครับ วันหลังนะครับในสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ยผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าผมจะพาท่านผู้ฟังไปท่องโลกที่ไหน อย่างไรอาจจะกลับมาเมืองไทยอาจจะไปสหรัฐอเมริกาอาจจะไป ญี่ปุ่นอาจจะไปที่ที่ไหนที่ผมเคยไป ก็ ช่วยมาลองกันฟังดูนะครับแล้วก็ได้คำศัพท์ด้วยนะครับถือว่าได้ทั้งความรู้และได้ท่องโลกไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ